สวัสดีค่ะ ช่องแชมป์ C&M สวีเดนนะคะ ดูนะคะ อันนี้ต้นอะโวคาโดนะคะ ความสูงก็ถึงไหล่แล้วนะ <laughs> ถึงไหล่แล้วอ่ะ อันนี้อะโวคาโดนะคะอะโวคาโดสองต้นนะคะ ปลูกมาได้ประมาณปีหนึ่งอันนี้ปีหนึ่งนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นต้นมะกรูดนะคะ ต้นมะกรูดสูง ดูดิ จะถึงเพดานบ้านอยู่แล้ว ยายแชมป์ก็จะเก็บกินเรื่อยๆ <laughs> จะเก็บกินเรื่อยๆ นี่ออกมาใบใหญ่มาก เก็บกินเรื่อยๆค่ะ มีต้นนี้ที่แบบปลูกตั้งแต่เด็กๆ ยันปานนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นต้นชูรสใบชูรสเนาะหรือว่าคะน้าเม็กซิกันนะคะ ยังอากาศยังเย็นๆอยู่นะคะ ก็เลยยังเอาออกไปข้างนอกไม่ได้นะคะ ส่วนอันนี้ดูสิเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย อันนี้ใบเตย ใบเตยอ่ะอันนั้นว่าน อันนั้นว่าน แล้วก็จะมาต้นมะกรูดเล็กนะคะ อันนี้เพื่อนให้มานะ ยังเดี๋ยวรอหน้าให้มันร้อนออกมาหน่อยเลยจะออกไปข้างนอก แล้วก็จะเปลี่ยนดินใส่กระถางที่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ เผื่อรากเขา อันนี้ก็จะเป็นต้นมะกรูดเหมือนกันนะคะที่เพิ่งแตกใบใหม่ออกมาปีนี้เพื่อนให้มาอีกเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเขาจะแซมเขาเรียกอะไรจะชำหรือว่าอะไรนะ ติดมากับต้นใบมะนาว ต้นมะนาวนะ เห็นไหมข้างบนจะเป็นต้นมะนาวนะ บนจะเป็นมะนาว แล้วก็จะเป็นเนี่ยเขาจะแซมกันเข้ามา อันนี้จะเป็นต้นมะนาว อันนี้จะเป็นกิ่งมะนาวกิ่งมะนาวกิ่งมะกรูดเอาไว้ด้วยกันนะคะ เนาะข้างนอกแดดออกถึงว่าแดดออกแต่ว่าก็ยังอากาศเย็นอยู่นะคะ ตอนนี้6 องศานะ นี่แหละค่ะ แล้วก็จะมาดูบรรยากาศข้างนอกบ้านนะอันนี้หลังบ้าน อัปเดตแค่นี้ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เพื่อนๆที่เข้ามาชมนะคะ มีอะไรคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ